ส่วนการสำรวจของสวนดุสิตโพลนะคะก็พบว่าคนส่วนใหญ่นั้นต้องการเห็นนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณเจรจาถ่ายทอดสดโดยมองว่าหากล้มเหลวก็อาจจะทำให้ม็อบพยายามนำไปสู่ความรุนแรงค่ะ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะเผยผลสอบถามประชาชนกรณีความขัดแย้งในวันนี้และวิธีการที่จะทำให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัย โดยถามกลุ่มตัวอย่าง 1,386 คนระหว่างวันที่ 23-28 กุมภาพันธ์นี้พบว่าความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นนั้นร้อยละ 46.41 มองว่ามีการใช้อาวุธร้ายแรงมุ่งหวังให้เกิดการเสียชีวิตขณะที่ร้อยละ 30.39 เห็นว่าทั้งสองฝ่ายไม่ยอมพูดคุยตกลงกันต้องการเอาชนะกัน ส่วนวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างเป็นรูปธรรมผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละ 57.53 มองว่าให้ถอยคนละก้าวหยุดการพูดจาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหยุดการเผชิญหน้า ส่วนร้อยละ 21.92 บอกว่าต้องการให้ใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและเหมาะสมกับสถานการณ์ ส่วนคำถามที่ว่าวันนี้จะอยู่อย่างไรให้มีความปลอดภัยนะคะพบว่าร้อยละ 45.22 บอกว่าต้องไม่ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงอันตรายมีการชุมนุมหรือผู้คนพลุกพล่าน ขณะที่ร้อยละ 31.25 ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลระมัดระวังความปลอดภัยซึ่งกันและกัน ขณะที่คำถามว่าอยากขอร้องอะไรจากนายกยิ่งลักษณ์นะคะร้อยละ 45.67 บอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาให้ยึดหลักความถูกต้องยุติธรรมเป็นกลาง ขณะที่สิ่งที่จะขอร้องจากนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นร้อยละ 37.8 อยากให้หลีกเลี่ยงการปะทะหรือเผชิญหน้ากันไม่ยั่วยุนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงเป็นประโยชน์ นอกจากนี้สวนดุสิตโพลยังได้เปิดเผยผลสำรวจเรื่องประชาชนคิดอย่างไรกรณีจะมีการเจรจาระหว่างนายสุเทพกับนายกยิ่งลักษณ์โดยผลสำรวจระบุว่ามีประชาชนต้องร้อยละ 65.56 เห็นว่าการเจรจาเป็นเรื่องดีและหากจะมีการเจรจาเพื่อแก้ปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด รวมทั้งร้อยละ 91.79 นะคะยังเห็นด้วยที่จะมีการถ่ายทอดสดการเจรจาทางโทรทัศน์เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนประชาชนควรจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาได้เห็นวิธีการเจรจาลีลาท่าทางในการพูดคุยของทั้งสองฝ่าย ขณะที่คนถึงร้อยละ 70.82 มองว่าน่าจะช่วยยุติปัญหาความขัดแย้งลงได้ และร้อยละ 79.07 เห็นว่าการเจรจาครั้งนี้จะสำเร็จได้ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจในการเจรจาและตรงไปตรงมา ทั้งนี้สิ่งที่ประชาชนวิตกกังวลมากที่สุดในการเจรจานะคะร้อยละ 43.23 กังวลว่าการเจรจาไม่สำเร็จตกลงกันไม่ได้ รองลงมาคือร้อยละ 29.03 ยังกังวลว่าอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งและสถานการณ์บ้านเมืองรุนแรงมากขึ้น ส่วนสิ่งที่ประชาชนอยากฝากบอกนายสุเทพเทือกสุบรรณในการเจรจาคือร้อยละ 54.12 ให้พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้ข้อมูลที่เป็นจริง นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม รองลงมาร้อยละ 30.59 ควรให้เกียรติ ไม่ใช้ถ้อยคำหรือคำพูดที่รุนแรง ไม่มุ่งเน้นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัว ขณะที่ประชาชนอยากฝากบอกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคือร้อยละ 63.89 เห็นว่าควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากการเจรจาครั้งนี้ ส่วนร้อยละ 23.61 อยากให้นายกแสดงความคิดเห็น และตัดสินใจในเรื่องต่างๆด้วยตัวเองค่ะ